เราจะลองชิมของใหม่นะคะ พิซซ่าเวียดนาม เป็นว่ะ โอ้โห นี่ไม่ใส่ซอสเหรอคะ
ไข่ปรุงมาแล้วค่ะเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
หนูก็มันเกินไปหนูก็เลยไม่ได้ใส่เดี๋ยวลองเอาไปชิมกันนะคะ
เดี๋ยววิธีการ ทำคนเดียวไม่ได้นะคะ ต้องสอง
มันปีก
ไม่รู้เธออยู่กับฉันก่อนได้ไหม
เราจะไปลองชิมนะคะ ชื่อว่าพิซซ่าเวียดนาม เขาย่างไฟในเตาแบบนี้นะคะ
เอาอันนึงค่ะ
ได้ค่ะ รอสักครู่นะคะ
10 บาทค่ะ ราคาย่อมเยา ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลองจิ้มกันค่ะ อะไรนะ ไข่เจียวทรงเครื่อง พิซซ่าเวียดนามว่าให้เขาซะไข่เจียวทรงเครื่อง กินแล้วคือ ไข่เจียวทรงเครื่อง อร่อย